ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ช่อง ที ที พี เอส ที วี แล้วก็ วันนี้จะมา พาลงคนละครึ่งเฟสสามกันนะ ซึ่งคนละครึ่งเฟสสาม ก็จะเป็น โครงการที่รองรับ คนทั้งประเทศนะครับผมนะก็ ไม่ต้องรีบนะเพราะว่าโครงการนี้แบบได้ทุกคนนะครับสามสิบเอ็ดล้านสิทธิ์นะ ก็ ไม่ต้องรีบแล้วกันไม่ต้องมาตื่นเช้าเพื่อ แข่งกันทำนะครับใจเย็นๆทำตอนเย็นก็ได้นะครับมีเวลาถึงสี่ทุ่ม โอเค วันนี้ก็จะมาพาทำแบบรวดเร็วฉบับคนที่ผ่านประสบการณ์โชคโชนมานานนะนะ ก็สำหรับคนที่เคยลงทะเบียนมาแล้วมันก็จะ ง่ายๆนะครับแต่สำหรับคนที่ ยังไม่เคยได้อะไรกับเขาเลยก็จะมา พาลงคนละครึ่งเฟสสามวันนี้แล้วกันนะเพื่อจะได้นะครับ โอเคก็ก่อนอื่นก็มาตรวจสอบสิทธิ์กันก่อนว่าท่านมีสิทธิ์ที่ลงไหม อ่า อ่าสิทธิ์คนละครึ่งเฟสนี้เป็นเฟสที่สามนะครับก็ อย่างเช่นที่เคยผ่านมาก็คือคนที่ ลงคนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสองสามารถลงทะเบียนได้อีกครั้งหนึ่งก็คือได้สามครั้งเลยนะครับเป็นผู้โชคดีนั่นเอง ก็คือเป็น รายเก่าก็สามารถมาลงได้นะครับ แล้วก็เพิ่มรายใหม่เข้าไปอีกนะ ก็จะได้เงินรอบที่หนึ่ง พันห้าร้อยบาทใน วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับใช้ได้ถึงสามสิบกันยาและรอบที่สองก็หนึ่งตุลา หนึ่งพันห้าร้อยบาทใช้ได้ถึงสามสิบเอ็ดธันวานะครับ ช่องทางการลงทะเบียนมีลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม แล้วก็ สำหรับรายใหม่นะครับรายใหม่เขาหล่าให้ลงในนี้นะครับเป็น ที่ไม่เคยได้อะไรกับเขาเลยนะคือลงทะเบียนรายใหม่ในเว็บนะครับผม ส่วนคนที่มีคนละครึ่งเฟสสองเฟสสามหรือเราชนะก็คือถือว่าเป็นรายเก่านะครับก็สามารถไปลง ที่ อ่า gwallet ได้นะครับก็ ผมจะมาทำขั้นตอนแรกให้ดูก่อนก็คือขั้นตอนของอ่า คนที่ลงในเว็บก็คืออ่าเป็น ผู้ลงทะเบียนรายใหม่นะ โอเคสำหรับคนที่ ลงทะเบียนเพิ่มกำลังซื้อ ไปแล้วนะครับหรือยิ่งใช้ยิ่งได้ก็ไม่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้นะครับเพราะว่า ประชาชนสามารถเข้าร่วมได้หนึ่งโครงการเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านลงอันใดอันนึงไปก็คือ จะไม่สามารถลงอันอื่นได้นะครับ ถ้าลง คนละครึ่งก็ไม่สามารถลง สามอันที่เหลือได้ ถ้าลงอันยิ่งใช้อันนี้ก็ จะไม่สามารถลงอันอื่นได้นะครับผมก็เข้าใจตรงกันนะ โอเค คนที่สมัคร เป็นผู้เติมทะเบียนรายใหม่นะครับ ก็กดเข้ามาที่เว็บไซต์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าขี้เกียจค้นหา ก็กดเข้ามาที่เว็บไซต์คนละครึ่งกด อ่านด้วยนะครับ เผื่อจะเป็นเว็บปลอมนะครับ เป็น ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับผม ก็กดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ที่เราคุ้นเคยกัน ก็ดูว่าท่านจะลงทะเบียนแบบไหนนะครับ เป็น ประชาชนหรือเป็นร้านค้าก็เลือกเอานะครับ สามารถลงได้ทั้งสองอย่างเลย เป็นประชาชนธรรมดาก็กดตามผมเลยนะครับ ลูกศรสีแดง กดมาปุ๊บก็ เลื่อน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 ลงมาให้สุดแล้วก็กด อาจะอ่านก็ได้นะครับ แต่ ก็จะอ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่อ่านก็ดี ก็กดติ๊กถูกไปแล้วก็กดยืนยันนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้ เห็นไหม เป็นหน้าตาที่ คุ้นเคยกันในคนที่เคยลงทะเบียนมานะ ก็คือจะให้ลงทะเบียน ให้กรอกข้อมูลสองตัวนะครับผม สิ่งที่ต้องเตรียมไว้เลยก็คือ บัตรประชาชนนะครับสำคัญมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าต้องใช้รหัส ต้องใช้รหัสบัตรประชาชนนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างข้างหลังเลยนะ โอเค และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้ ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ ใช้ได้นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์เก่าหรือเบอร์โทรศัพท์ที่มันหายไปแล้วนะครับ ไม่เอานะครับ เพราะว่าต้องไป ยืนยันใน แอปเป๋าตังนะครับ มันต้องใช้เบอร์โทรที่เป็นเบอร์จริงและมีอยู่จริงนะครับ ถ้าท่านไม่มีท่านก็ ไม่สามารถที่จะใช้เงินได้นะครับผม ถ้าลงทะเบียน เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ ท่านก็เลื่อนเลื่อนลงมา กดคำว่าลงทะเบียนสำเร็จตามลูกศรสีแดงเลย มันก็จะส่งรหัส โอ ที พี มาแบบนี้นะครับ ถ้าดวงดีหน่อยก็รอไม่นานนะครับ ก็แต่ถ้ารอเกินสิบนาทีก็ท่านก็จะได้กลับไป รอมันใหม่นะครับ ถ้ามันไม่ส่งมาในสิบนาทีนี้ รหัสจะหมดอายุนะครับ หรือถ้าส่งมาแล้วคุณไม่รีบใส่ภายในสิบนาที มันก็จะ หมดอายุเช่นกันนะครับ ก็ กดไปปุ๊บ ก็จะระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่า จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาภายในสามวันหรือ ก็สามวันนั่นแหละครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของ ขั้นตอนการลงทะเบียนของผู้ใช้รายใหม่นะครับ ยังไม่จบเท่านี้นะครับ ท่านต้องไปโหลด แอปเป๋าตังเพื่อไปสแกนหน้าแล้วก็เพื่อไปยืนยันตัวตน เพราะว่าแอปเป๋าตังเป็นแอปที่ ท่านต้อง อใช้เงินในนั้นนะครับ ลงทะเบียนไปแล้วท่านก็ต้องไป โหลดแอปเป๋าตังมาด้วย แล้วก็ลงทะเบียนด้วย สแกนหน้าด้วย ถ้าไม่ทำก็ใช้เงินไม่ได้นะครับ ก็เสร็จขั้นตอนการ ลงทะเบียนใหม่แบบสมบูรณ์นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนของรายเก่าคือผู้ที่ผ่านประสบการณ์โชคโชนในการลงทะเบียนมามากมายนะครับ ก็สำหรับรายเก่านี้ก็มี คนที่ลงทะเบียนเราชนะคนละครึ่งหรือชิมช็อปใช้อะไรที่เคยลงทะเบียนมานะครับ ก็สามารถ กดเข้ามาในแอปเป๋าตังแล้วก็ ใส่รหัส หกหลักของท่านเข้ามาลงทะเบียน ใน gwallet ได้เลยทันทีนะครับ ก็คือ กดตรงนี้นะครับ ใช้สิทธิ์ปุ๊บก็จะเด้งหน้านี้มานะครับ เหมือนเข้าไปในเว็บเลย นะครับผม แต่ต่างกันที่ไม่ได้เข้าเว็บนั่นเอง ก็กดตามลูกศรสีแดงกด ยืนยันไปนะครับ ก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นี่นะครับ เป็นข้อแตกต่างสำหรับคนที่ สมัครในเว็บกับสมัครในแอปเป๋าตังนะครับ แอปเป๋าตังคือรายเก่านะครับ คือ มันจะมีชื่อมีรหัสบัตรประชาชนที่เรา ลงทะเบียนโครงการที่แล้วไปนะครับ มันจะดึงข้อมูลมาให้เรานะครับ ดึงมา ข้อมูลเท่าที่จะดึงได้นะครับ ก็จะมีกรอกบ้าง เป็นบางข้อมูลอย่างเช่นรายได้พวก ทำงานอะไรมีรายได้ยังไงนะครับ ก็จะได้กรอกพวกนั้น ส่วนข้อมูลอื่นจะไม่ได้กรอกนะครับ เพราะว่าแอปจะดึงข้อมูลมาให้เลยนะครับผม กรอกเสร็จแล้วกดลงทะเบียนนะครับ กดปุ๊บโอเค เช่นเดิมมันก็จะส่งรหัส โอ ที พี มาให้เหมือนเดิมนะครับผม ก็กรอกไปถ้าไม่รอ ถ้ารอนานหน่อยก็รอไปนะครับ แต่ถ้าเกินสิบนาทีคือต้องกด refresh หรือทำใหม่นะครับผม โอเค ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้แบบเดิมเป๊ะเลยนะครับผม เหมือนกับลงทะเบียนในเว็บไซต์เลยนะครับ ก็ จะขึ้นเตือนมาว่าจะผ่าน เอส เอ็ม เอส ภายในสามวันก็จะส่งมาให้เราว่าเราลงทะเบียนผ่านไหมนะครับ ถ้าท่านไม่แน่ใจแล้วก็กดกากบาทออกมาแล้วก็กดจิ้มไปอีกทีนึงถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค แสดงว่าท่าน ลงทะเบียนเสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงๆ ก็จะขึ้นมาว่าหมายเลขบัตรประชาชนนี้ได้เข้าร่วมโครงการแล้วนะครับ ก็คือ หลังจากนี้ก็ต้องรอแล้วนะครับผมทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ รอ เอส เอ็ม เอส ส่งมาอย่างเดียว โอเค เป็นการเสร็จสิ้นไม่ว่าจะเป็นผู้ลงทะเบียนรายเก่าหรือรายใหม่แบบ กระชับนะครับ แบบไม่ยืดเยื้อนะครับ โอ โอเค ก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ขอให้ โชคดีได้รับสิทธิ์กันทุกคนนะครับ สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์ในวันนี้ จะ มีคนที่ ได้ทุกคนหรือเปล่านะครับว่า ไปรอติดตามกันนะครับ ในสามวันนี้จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้ก็รออย่างใจเย็นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า